สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ เช้าๆนะครับกับวันอังคารที่ 4 นะครับเนาะมีนาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆ ในรอบเช้าเนี่ยผมให้4กับ8เนาะผลที่ออก 00252 นะครับรอบเช้านี่หลุดไปเนาะไม่ใกล้เลยนะครับ ในรอบบ่ายให้ 6 กับ 9 ผลที่ออก 5 4 7 กับ 97 นะครับก็ใครรูดที่ 9 เข้าไปที่ 97 นะครับมาสายรูดนะครับ แนวทางวันจันทร์เนาะ ส่วนแนวทางวันที่ 4 นะครับเนาะก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจาก สูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ เช้าวันที่ 4 นะครับผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 9 นะครับ 1 กับ 9 รูดที่ 9 นะครับ 90 97 98 10 17 18 3ตัวให้ไปที่ 190 นะครับ นะครับผมในรอบเช้าเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่ 90 98 17 นะครับท่านใดชื่นชอบก็ขอให้โชคดีนะครับในรอบเช้า ส่วนแนวทางในรอบบ่าย ได้เลข 2 กับเลข 9 นะครับแล้วก็ยังเด่นที่ 9 อยู่บ่ายนะครับ รูดไปที่เลข 9 นะครับ 94 95 96 24 25 26 นะครับ 3 ตัวนะครับ 296 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่4เนาะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ